มาจ้า มื้อนี้สิมาทาลิปบีไดนะคะ ลิปไส้กรอก ลิปจิตภักดีเอง แต่มันเหมือนไส้กรอกอะเธอ แบบนี้ล่ะมันบอกคือไผเข้าใจบอ วันนี้ทาสี ส้มชานม ด้วยไปค่ะ รู้ไหมทุกคนวิธีเพิ่มพลังให้กับตัวเอง จะเป็นวันดีๆของวันนั้น คือการแต่งหน้าค่ะ สังเกตเบิ่งบ่มื้อใดเฮาบ่แต่งหน้านะเฮาสิบ่อยากพ้อผู้ใดเฮาบ่อยากไปไสเฮาอยากนอนไปเปื่อยแต่ว่ามื้อใดก็เฮาแต่งหน้าเฮาก็สิอยากไปพ้อคนแปดล้านคน เราก็จะแบบว่าอยากออกจากบ้าน อยากไปทำนู่นทำนี่ active มี energy ผู้ใดอยากมีพลังเด้อค่ะ ตื่นมาแต่งหน้าทุกมื้อเด้อก่อนออกจากบ้าน วันนี้เราจะผสมสีชมพูเข้าไปด้วยนะคะ ข้างในให้มันดูมีมิติ เห็นไหมแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเอาสีส้มมาทาแก้มอีกนิดนึง นิดเดียว ทาแก้ม ทาปาก ทาตา ได้หมดถ้าสดชื่น สีส้ม ทาแก้มเข้าไปอีกให้มันดูแบบว่าสดใส อันนี้คือทากันแดดจิตภักดีแล้วนะคะ แต่ว่าบ่ได้ทายค่ะ ลืม อืม เสร็จค่ะ ผมอมวย